ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ ข้อความภายในตัวตนของคุณ ที่อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใดคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ The Magician 7เหรียญ 6เหรียญ 10ดาบ 3เหรียญ ราชาไม้ The High Priestess 8ไม้ 5เหรียญ พลังงานของคุณตอนนี้ คุณกำลังพยายามที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิต พยายามที่จะดึงศักยภาพในตัวของคุณ ดึงพรสวรรค์ ดึงความรู้ความสามารถของคุณ ออกมาใช้ให้อย่างเต็มที่เต็ม 100% อยู่ใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมา คุณอาจจะพบเจอกับสถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง ที่มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นกับคุณนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้ย่อท้อค่ะ คุณยังมีจิตใจที่นิ่งเพียงพอ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ และมีความภาคเพียรที่จะทำสิ่งสิ่งนี้ให้สำเร็จให้ได้ ตัวตนของคุณอยากจะบอกกับคุณนะคะว่า สิ่งที่คุณลงมือทำอยู่ณตอนนี้ คุณเดินมาถูกทางแล้วค่ะ ชีวิตของคุณจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อีกต่อไป ชีวิตของคุณจะได้พัฒนาและเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะได้พบเจอกับความมั่นคง ความมั่งคั่ง และความสุขในแบบฉบับที่คุณต้องการค่ะ แล้วตัวคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตามากๆด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คุณรู้สึกว่าคุณอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน หากตัวคุณประสบความสำเร็จ คนอื่นก็จะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ และพวกเขาก็จะกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวของเขาเองเช่นกันค่ะ แม่หมอขอเปิดไพ่พี่นางฟ้า เพื่อเป็นพลังใจให้กับคุณอีกหนึ่งใบค่ะ You are a light worker จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณออกมายืนยันชัดเจนแล้วนะคะว่า สิ่งที่คุณลงมือทำอยู่ณตอนนี้ คุณจะสามารถทำมันได้สำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะตัวคุณคือทูตสวรรค์นะคะ คุณคือผู้ที่ท่านต้องการให้คุณมาส่องแสงสว่างให้กับผู้คน มามอบความรักให้แก่ผู้คน และมอบแรงบันดาลใจให้กับผู้คนด้วยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ